Flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเป็นเมกะโมโตครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
ครับผม
ว่ารถคันนี้จริงๆแล้วเรารีวิวกันไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นพอรีวิวเสร็จปุ๊บผมลงจากรถปุ๊บผมต้องสารภาพกับคุณผู้ชมตรงๆ
อ่า ครับ
ผมเก็บเลย
อ่า
พอเก็บเสร็จตอนนี้ ระหว่างนั้นมีลูกค้ามาดูทั้งหมดสามเจ้าแต่จริงๆตอนเก็บเนี่ยผมลงไปแล้วว่ารถติดจองนะ
ครับ อ่า
ลูกค้ามาดูทั้งหมดสามเจ้าเขาบอกทำไมคุณไม่ขายผมพร้อมจบเลยตอนนี้
อ่า ครับผม
ไม่ต้องกลัวครับตอนนี้ผมขายแล้ว
ครับ
บอกตรงเกมเมียครับต้องพูดตรงๆเลยนะตอนนี้ผมไปได้ Toyota Crown มา
ครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้แบ่งให้เลยสำหรับท่านที่มาดูสภาพแล้ว
ครับ
ชอบแล้วค
ครับ
ุณโอนจองได้เลยแต่สำหรับท่านที่ยังไม่ได้มาดู
ครับ อ่า
มาลองขับได้ครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้าเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองหกสามร้อย
ครับ
เอส อี แอลปีเก้าหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ต้องบอกเลยว่ารถสภาพกริบมากคุณผู้ชมจะหารถแบบนี้สภาพแบบนี้เนี่ย
ครับ ฮะ
ในท้องตลาดผมบอกเลยว่าหายากแน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวผมจะรีวิวใหม่ให้ดูให้น้องอุ้มกับพี่เบนซ์พาเดินชมตอนนี้เลยครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาต่อมานะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับชมเจ้า ดับเบิลยู หนึ่งสองหก คันงามคันนี้นะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มแต่ข้างหน้าครับผม
ครับ ครับผมนี่ขอเริ่มที่ดาวร้อยนะครับนี่เขาเรียกสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา
ครับผม อ่าใช่
ของรถสี่ประตูนะครับ
ใช่ครับ
กระจังหน้านี่สภาพสวยงามนะครับผมนี่คิ้วโค้งตรงนี้เงาๆเลย
ครับผม
ไม่มีบิดไม่มีงอนะครับ
ใช่ฮะ ครับผม
สภาพสมบูรณ์ ไฟหน้าใสๆนะครับ
คือต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมาก
มากใช่
นะฮะสวยงามจริงๆใช่ฮะคุณผู้ชมลองดูนะแค่อ
นี่แล้วไฟมุมส้มสวยๆนะครับผม นี่
c เซสซอรี่ของเขาเนี่ยพวก
ครับ
คิ้วกันชนอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูดิคือรถอ่ะอายุประมาณยี่สิบปีอ่ะเก็บได้เนี้ยบขนาดเนี้ย
ครับ
คือทุกทุกชิ้นต้องบอกว่าทุกชิ้นเลยนะสวยงามจริงๆฮะต่อมาให้ดูที่ล้อ
ใช่ นี่ คือไฮไลท์อันเนี้ยคือ แค่เนี้ยแค่ตรงเนี้ย
อ่า ครับ
มันรวมรวบรวมสิ่งที่หายากมาอยู่ในตรงนี้เลยนะ
ใช่ใช่
อันดับแรกเลยขอเริ่มที่ยางขอบขาว
ขอบขาวแท้
เป็นยางขอบขาวแท้แล้วยางขอบขาวแท้อันเนี้ยไม่ใช่ยางเก่าปีลึกจัดด้วยนะเป็นยางประมาณปีสิบแปดแล้วดอกยางลึก
ครับ อ่าครับผม ครับ คือต้องบอกเลยว่าคันนี้อยู่ในมือนักสะสมมานะฮะแล้วก็คือเขาแต่งเนี่ยก็คือยางเยิงเขาเปลี่ยนใหม่และจอดอย่างเดียวจริงๆนะ
ๆใช่ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็อย่างคือที่บอกว่าหายากอย่างคือล้อที่เป็นล้อฝาตบแบบเนี้ย
ครับ ครับ
หายากกว่าล้อแต่งล้อแบบแท้ๆอีก
ครับใช่ ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ล้อฝาตบเนี้ยโหหายากจริงครับ
คือต้องบอกว่าเอ่ออย่างที่เราบอกว่าเป็นรถของนักสะสมนะเขาเน้นเดิมๆเก็บเดิมๆทุกอ่ย่างนะคุณผู้ชมสีรอบคันเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมอย่างที่ตาผมเห็นเลยสีดำเงาเงาฉ่ำๆเลยโอ้โหไม่จกตาแน่นอนนะคุณผู้ชมอ่ะลองดู
ใช เงามาก นี่นะครับ ตรงนี้ก็สภาพสวยๆเลยนะครับ
ครับ
มือเปิดสวยงามนะครับ
ครับผม
แล้วก็กาบแนบสนิทนะครับผมสวยงามเลย
อ่า ครับผมต้องบอกอ่า
นี่แล้วพอมาถึงประตูหลังจะเห็นได้เลยว่าเป็นตัวยาว
คือจะต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้เป็น long wheelbase นะฮะคุณผู้ชมคือ
ใช่
ดับเบิลยู หนึ่งสองหก ตัวยาวเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยน้อยมาก
น้อยมาก
น้อยมากๆนะแล้วคุณได้สภาพเนี่ยคือเดิมๆจริงๆทุกๆอย่างนะสีเป็น
ครับ
two-tone สีดำแล้วก็สีบรอนซ์นะฮะข้างล่าง
ครับผม นี่นะฝาตบหลังก็สวยๆนะยางขอบขาวสภาพสวยเช่นกันครับ
ครับ มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะ
อ่าครับผมขอเริ่มที่ไฟหน้านะครับนี่สภาพสวยใสมากเลยนะ
ครับผม ครับ
แบบใหม่กริบเลยแล้วก็
ครับผม
ไฟมุมส้มสภาพสวยงามนะครับ
ครับผม
นี่โครเมียมไม่มีแตกหักงอนะครับ สภาพสมบูรณ์เลย
ใช่ฮะ
นี่ดูคมสันสีนะ เงาเงาวับเลย
คือคมสันของเขาตัวถังเขาคุณดูดิ
ใช่
ซึ่งมันคมนะมันมันคมด้วยตัวถังเขาไม่ได้คมด้วยสีโปนะคุณผู้ชม
ครับผม
ดูโอ้โห
บางๆ
บางมากรถนะฮะคุณผู้ชมฮะทรงสันเขาสวยงามจริงๆนี่
ใช่
ต่อมานี่อยากจะให้พี่ก๊อฟดูนิดนึงคันนี้ทะเบียนนี่นะไม่ต้องห่วงผู้ชมยี่สิบเอ็ดมกราคมหกสี่ผมต่อให้เรียบร้อย
เพิ่งต่อไปเรียบร้อยแล้ว
ต่อเรียบร้อยคุณได้เต็มปีด้วยเอาดิอ่าสภาพสวยๆแบบนี้จริงๆรถคลาสสิกพวกนี้นะสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันหายากที่สุดคืออะไรมันอุ้ม
ใช่ ครบปีหนึ่งเลย ครับพี่
นี่คิ้วโครเมียมนี่
อ่าใช่
คือพวกเนี้ยดูดิดูสภาพของมันดิคืออยากจะให้ดูจริงๆคือแบบ
สวยมาก
มันกริปมันไม่ได้เป็นลักยิ้มไม่ได้อะไรแล้วแล้วดูดิ่คือมันครบทุกชิ้นทุกอย่างอ
ใช
c เซสซอรี่ของเขาอะคุณผู้ชมดู
ใช่ครับ
คือผมว่าหาแค่คิ้วนี่ก็หายากแล้วนะถ้าเกิดคุณได้
ใช่
ดับเบิลยู หนึ่งสองหก ต้องบอกว่า ดับเบิลยู หนึ่งสองหก จริงๆแล้วอ่ะมันมีราคาตั้งแต่ถูกยันแพงและแพงกว่านี้ก็มีนะผมบอกเลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะเอาไปปั้นสักคันรับรองคุณกำเงินไปเลยสามแสนแน่นอนกำค่าปั้นไม่รวมค่ารถนะคุณผู้ชม
แพงใช่ครับ ใช่ ทะลุ ใช่ ทะลุแน่นอนครับผม
กว่าที่มันจะได้สภาพสวยๆงามๆแบบนี้ มาถึงด้านบ้านท้ายกันบ้างนะครับกับ ดับเบิลยู หนึ่งสองหก สามร้อย เอส อี แอล นะคุณผู้ชมครับผม
นี่ขอให้เริ่มที่โครเมียมนี้ก่อนเลยดีกว่ามันสะดุดตามาก
โอ้โห
มันเงาวับไม่มีบิดงอหักเลยนะครับ
คือต้องบอกเลยเนี่ยคือมันไม่ได้มีรอยลักยิ้มไม่ได้มีอะไรนะคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหทั้งคันของเขาเนี่ยคืออย่างที่เราบอกคิ้วทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ เงามาก ใช่
เนี่ย
ใช่ครับผม นี่ตรงนี้เงาเงาสวยงามเลยนะครับ
ครับ
นี่โลโก้สวยๆนะ
ครับผม
นี่เปิดข้างในดู กดตรงนี้
อ่าขออนุญาตดูห้องเก็บสัมภาระ
นี่
คุณผู้ชมดูดิ
นี่เป็นไง สวยงามมาก
ห้องเก็บสัมภาระเขาเนี่ยโล่งๆสะอาดตาเลยนะ
ใช่
คือสวยมากนะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็คือเขาจะออกโทนสีเขาเรียกว่าสีน้ำเงิน
ใช่ครับ ใช่
เข้มๆนะฮะคุณผู้ชม
นี่นะสภาพสวยสมบูรณ์หมดเลยนะครับไม่มีแบบหายเลยนะ
ใช่ครับผ้าเพื่อทุกอย่างสวยงามจริงๆคุณผู้ชมฮะ
ใช่ภาพนี้ก็เป็นสีแบบออกอมน้ำเงินนะ
อ่า ครับผมขอดูใต้หน่อยฮะ
นี่เปิดดูข้างล่างนะครับ
โอ้โหดูดิดูดิ
นี่เป็นไง
ดูดิ คุณดูความเดิมของเขาดิดูดิล้อถาดเก็บ
ผาดอยู่
อ่า
แม่แรงอยู่
แมลงและท้ายสวยมากนะคุณผู้ชมฮะสวยจริงๆอันนี้
ใช่ นี่ไอตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินก็ยังอยู่นะครับ
ครับผม
สวยงามมาก
คือต้องบอกว่าเขารักษาความเดิมของมันอ่ะได้นะยี่สิบปีเนี่ยสุดยอดแล้ว
ใช่ สุดจริง
คุณผู้ชมฮะลองดูนะฮะระบบไฟฟ้าของเขานะฮะว่าสมบูรณ์กันแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเสาวิทยุนะฮะคุณผู้ชมอ่าอุ้มครับขอเปิดวิทยุให้พี่หน่อย
อ่าพี่แป๊บหนึ่งครับ
อ่าเป็นไง
ไง
เป็นไงคือต้องบอกว่าความสมบูรณ์ของระบบไฟฟ้าคันนี้คือใช้ได้จริง
ใช่
ใช้ได้ทุกจุดนะฮะคุณผู้ชมนะอ่าอุ้มแล้วก็อ่าลงโอเค
เอาลง ไง
ดูดิ
สมบูรณ์มาก
คือขึ้นลงได้อย่างสมบูรณ์และลื่นๆคุณผู้ชมมาถึงขุมพลังเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับรหัสสามร้อย เอส อี แอล นะฮะคุณผู้ชม
ครับผมก็จะเป็นเครื่องแบบหกสูบเรียงนะครับสามพันซีซี
ครับผม สามพัน ซีซีฮะคุณผู้ชม
ครับผม เป็นเครื่องเดิมติดรถมาเลยนะ
อ่า ใช่ครับคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าเครื่องคันนี้ติดรถมาตั้งแต่ออกเลยตั้งแต่อ้อแต่ออกเลยนะฮะจากโรงงานของเขานะก็คือไม่เคยวางเครื่องใดๆนะคุณผู้ชม
ใช่ ครับผม ครับ
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ครับ
คันนี้น้ำมันล้วนๆไม่เคยดมแก๊สเลยนะฮะคุณผู้ชมมาเครื่องแห้งๆแบบนี้คุณผู้ชมลองดูดิว่าของเขาแห้งขนาดไหนนะฮะคืออย่างที่เราเคยบอกอ่ะมันอยู่ในมือนักสะสมอ่ะคือเขาไม่ได้จอดอย่างเดียวนะคือเขาดูแลทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างหรืออะไรนะทุกอย่างของเขาจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้
ใช่ สมบูรณ์มาก ครับ ใช่ ครับ ใช่เพราะว่าถ้าดูอย่างตามพวกนี้คืออันนี้เราแบบไม่เห็นให้เห็นเห็นเลยนะว่าไม่ได้มีแว็กเงาวับอะไร
ใช่ฮะ
คือเห็นเป็นฝุ่นเกาะอย่างเงี้ยเลยเห็นไหมครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มออกมาเลย
ครับผม คือต้องบอกเลยว่าเครื่องแห้งๆแบบนี้นะเดินทางไกลสบายๆนะรับประกันครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผมคุณผู้ชม
ครับ ใช่แล้วก็ขอต่อที่เพจตรงนี้นะครับผมเพจติดตัวรถมานะนี่ห้าแปดเก้าสี่นะครับผมนี่นะเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้ก็เป็นห้าแปดเก้าสี่เช่นกันนะครับนี่ตรงนี้นะ
ครับ ครับผมอ่า ครับผมเรียกได้ว่าเพจเนี่ยมาคู่ตัวรถของเขาจริงๆนะฮะตรงกัน่เป๊ะทุกอย่างมาถึงด้านภายในกันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายฮะ
ใช ครับผมจะบอกว่าสวยกว่าภายนอกก็ภายในคันนี้
มาก
สวยมากๆครับผมดูนี่นะลายไม้ขอโทษครับลายหนังสภาพสวยงามมากครับผม
ใช่ ใช่ ครับผม
นี่ลายไม้สวยๆเลยนะ
ครับผม
แล้วคือที่บอกลายไม้นี่พวกไม้นี่คือไม้จริง
อ่ะ
สภาพสวยได้ขนาดนี้เขาต้องดูแลขนาดไหนอะถึงให้สวยได้ขนาดนี้
ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็ตรงนี้สภาพหนังสวยๆเลยนะครับพลาสติกข้างล่างไม่มีแตกหักนะสภาพสมบูรณ์มากครับผม
ครับผม ครับผม อ่าต่อมาขออนุญาตนะเทสกระจกไฟฟ้าครับผมเป็นไงฮะคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหขออนุญาตลงอีกทีครับเพื่อปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะคุณผู้ชมครับผมไปทางซ้ายครับ
ลงลื่นๆเลยครับ
ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผมโอ้
อ่าแต่ขอต่ออีกหน่อยนะพี่เบนซ์คือตรงเนี้ยกระจกที่เห็นอย่างเงี้ยเป็นสีเขียวใช่ไหม
อะ ครับ
คือสีเขียวอันเนี้ยเขาไม่มีฟิล์มนะ
ครับ
เป็นเนื้อเขียวจริงๆของตัวกระจกเขาเลยนะครับผมแล้วคือได้สีเขียวเนื้อเนื้อกระจกเขียวเงี้ยทั้งสี่บานเลย
ใช่ฮะ อ่าโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นความคลาสสิกของเขาจริงๆนะครับคุณผู้ชมฮะต่อมานะที่ภายในคุณผู้ชมนะอยากจะให้ดูเบาะนั่งนะด้านข้างมากๆคุณผู้ชมเห็นไหมคือ
สวยๆเลยครับ ใช่
ต้องบอกว่าภายในคันนี้สวยทั้งคันสวยมากคือเป็นหนังเดิมๆเห็นไหมคือหนังเดิมของเขาเนี่ยเออเขาเรียกว่าลายหนังช้างนะเบนซ์นะคุณผู้ชมและหนังตรงกลางของเขาเนี่ยเป็นจุดๆเป็นรูๆนะคุณผู้ชมฮะความสวยของเขาเนี่ยผมต้องบอกเลยนะฮะว่าหนังหนึ่งไม่มีแตกได้ไม่มีร่นทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยมากบอกเลยว่าสวยมากนะคุณผู้ชมขออนุญาตนิดนึงพี่ก๊อฟลองดูนี่คือต้องบอกว่าภายในคันนี้เป็นสีน้ำเงินทั้งคันคุณดูดิตั้งแต่พรมอ่ะ
สวยมาก ครับ ครับ สวยมาก ใช่
ทุกอย่างนะกาบบันดงบันไดนะคุณผู้ชมเห็นไหมคือของเขาอ่ะ
สีน้ำเงินหมดเลย
คือเป็นสีน้ำเงินมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ
ครับ
เนี่ยดูพรมอ่ะเออ เออ
ถึงไหม
ถึงไหม
อ่านี่นะครับข้างล่างนี่นะนี่เห็นไหมข้างล่างเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ
อ่ะ อ่ะ ใช่
ไง
คือต้องบอกเลยว่าภายในคันนี้สีน้ำเงินทั้งคันคุณผู้ชมดูแดชบอร์ดหน้าหรือคอนโซลหน้าดิโหของเขาสวยงามขนาดไหนอ่ะคือลายไม้ก็สวยแล้วนะคอนโซลของเขาเนี่ยโหคมกริบจริงๆลื่นๆเลยคุณผู้ชมดูนะโอ้โหหนังหนึ่งอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าฮะช่ององค์ช่องแอร์ของเขาตำแหน่งเนี่ยทุกอย่างยังเป็นของเดิมมาจากโรงงานนะฮะคุณผู้ชมครับมาถึงคุณได้วิทยุนะฮะเป็นเอ่อ
ครับ ใช่ ครับ
ซี ดี เอ็ม พี สาม นะฮะคุณผู้ชมครับผมตำแหน่งเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ของเดิมลายไม้ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะระบบปรับไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครับผมแล้วก็จะมีที่เท้าแขนคุณผู้ชมเห็นไหมพอเปิดมาปุ๊บก็จะมีเขาเรียกว่าที่วางของเล็กๆน้อยๆนะข้างใต้ที่วางแขน
ครับ มาก ใช่ข้างในนั้นเขายังใช้เป็นพรมสีน้ำเงินเลยนะโหสภาพสวยมาก
ใช่ ทั้งคันจริงๆคันนี้ มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวากันบ้างครับคุณผู้ชม
อ่าครับผมอยากให้ผู้ชมแบบตั้งใจดูมากนะ
อ่ะ
ว่ามันสวยทั้งคันจริงๆนะครับผมนี่นะลายหนังชัดๆเลย
ครับผม ครับ
ลายไม้สภาพสวยงามนะครับไม้แท้นะไม่มีร้าวแต่ไม่มีแตกนะครับมือจับสภาพสวยๆเลยสมบูรณ์นะครับลายหนังตรงนี้คมชัดเลยนะครับผมพลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหักนะสมบูรณ์เลยเคาะแล้วไม่มีเสียงร่วงกิ๊กกักอะไรนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ อ่า สวยมากครับต้องสวยมากๆใช่
สมบูรณ์มาก ใช่
ขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าครับกระจกครับผมนี่
นี่ลง
ครับผมขึ้นครับ
ครับ
ขออนุญาตลงอีกทีนะเพื่อปรับกระจกมองข้างอัตโนมือนะฮะ
ครับผมฝั่งด้านขวาจะได้เป็นอัตโนมือนะครับนี่ นี่นะครับขวาอ่าขึ้นลงครับผม
ครับผมโอ้โหต่อมานะฮะคุณผู้ชมฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดแล้วหรืออันนี้ <laughs> คือใช้งานแล้วหรืออย่างนี้นะคุณผู้ชม
ผมว่ามันไม่ใช้เลยนะ
<laughs> คือสวยมาก
ใช่
รูปนี้ลื่นๆปื๊ดๆเลยคุณผู้ชมไม่รู้จะหาตำหนิจากไหนโชว์คุณผู้ชมเลยนะฮะคุณผู้ชมดูดิโหขอบเขิบได้ด้วยไม่มีร่นนี่พนักพุงพนักพิง
ครับ ใช่นี่กดให้ดูเลยนี่กดเป็นฟองน้ำ
แน่น มากแน่นมากๆสวยงามใช่สวยจริงๆนะคุณผู้ชมมาต่อมานะที่พวงมาลัยคุณผู้ชมลองดูนี่อ่าพวงมาลัยเห็นไหมพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังเดิมๆนะฮะคุณผู้ชมติดรถมาเลยนะฮะ
นี่เป็นฟองน้ำหมดเลยนะครับ ครับ
ตำหนิก็จะมีเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ
ครับ
แค่ตรงนี้เองนะฮะแต่จริงๆแล้ว สภาพของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่า เเขาเรียกว่ามันควรค่าแก่เวลา
เก็บใช่
คือควรจะต้องเก็บไว้อย่างนี้ไม่ควรจะไปหุ้มหรือทำสีอะไรใหม่นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ ครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าการใช้งานของการเวลาของมันนี่สวยงามขนาดนี้ลองดูไมค์คุณผู้ชมเห็นไหมไมค์ของเขาเนี่ยใสๆกริบๆเลยนะฮะทุกอย่างนะคันนี้นะวิ่งมาเพียง
ครับผม ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบแปด กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมร้านเราขายแต่ไมค์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมค์แน่นอนครับ
ครับผม นี่รบกวนพี่เบนซ์มองบนนิดนึง เห็นไหมไฟเตือนตรงนั้นกระพริบ
อ่ะ ไฟเตือน safety belt พวกนี้ก็ติดอยู่
โหยังติดอยู่ครบๆเลยครับ
อ่าใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ เขียวนี่เปิดไฟได้นะครับคุณผู้ชม นี่ทุกอย่างครบครับ
ก่อนไปต่อทางด้านหลังนะพี่เบนซ์เราลืมสิ่งสำคัญได้ยังไง
ครับ นั่นดิ
นี่จะให้ดูนะครับนี่ ไม่เป็นไง
คือรถยี่สิบปีที่แล้วนะ
ใช่มีปรับออกไฟฟ้านะครับ
อ่าใช่
แล้วก็เข้าไฟฟ้าด้วย
เรียกได้ว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้สมบูรณ์แบบ
ใช่ลื่นๆด้วยครับผม
ใช่ครับ มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับ
ครับผมขอเริ่มที่ดูลายหนังเลยนะครับนี่นะครับสภาพสวยสมบูรณ์มากนะครับลายไม้ชัดๆสวยๆนะครับผมไม่มีแตกหักนะ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็มือเปิดตรงนี้สภาพสมบูรณ์นะครับปุ่มไม่มีร่องนะครับลายหนังชัดๆนะพลาสติกก็มีครับไม่มีหลวมอะไรนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เกะนี้
ที่เขตบุรีอ่า
นี่นะครับที่เขียนบุหรี่ก็ใช้ได้นะครับ
ครับผม
อ่าดูกระจกไฟฟ้านี่ครับลง ขึ้นนี่ครับที่ผมบอกเป็นกระจกสีเขียวเหมือนกันนะ
อ่าครับผม
อ่าสวยงามครับผม
ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับฝั่งขวาเสร็จแล้วคุณผู้ชมลองมาดูฝั่งทางซ้ายด้านผมกันบ้างคุณผู้ชมผมบอกเลยนะฮะอย่างที่เราบอกกันตั้งแต่ข้างหน้าแล้วว่าภายในคันนี้สวยมากนะฮะคุณผู้ชมอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากๆนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ก็มีเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกไม่ได้หักนะทุกอย่างอยู่ครบนะฮะสภาพสมบูรณ์จริงๆขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าครับโอ้โหเป็นไง
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ครับผม เนี่ยสมบูรณ์มาก
ลื่นๆเลยคุณผู้ชม เฟี้ยว
ฮะ
นี่ต่อมานิดนึงพี่ก๊อฟโอ้โหของข้างล่างนิดนึงได้ไหม คือรถยี่สิบปีที่แล้วคุณดูดิ
มีแอร์หลังให้แล้วอ่ะ
เขายังเผื่อแอร์มาข้างหลังนะ
ครับ
คือเรียกได้ว่าแอร์เนี่ยเย็นตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังแน่นอนนะฮะและสามารถปรับหลีได้ด้วยอ้อจริงๆฮะและอยากจะให้ดูคือจริงๆแล้วอย่างที่เราบอกว่าภายในคันนี้ข้างหลังเนี่ยเออเออต้องบอกว่ารถยนต์คันนี้เป็นรถเขาเรียกว่า
ใช่ ครับผม
long wheelbase นะฮะคือตัวยาวคุณผู้ชมลองดูผมนั่งดิ
ตัวยาว ยาวมาก
โอ้โห
คืออยาก
ผมร้อยเจ็ดสิบยาวมากๆใช่
คืออยากอยากให้ดูขาพี่เบนซ์เนี่ย คือถ้าพี่เบนซ์เตะตะกร้อเก่งๆนี่ดอดตะกร้อเล่นได้เลยเนี่ย
คือ มันอย่างว่านะฮะสมัยก่อนเป็นรถระดับผู้บริหารนะนั่งกันส่
ใช
บายๆนะฮะคุณผู้ชมลองดูเบาะของเขาด้านหลังนะสวยไม่แพ้ข้างหน้าเลยคุณผู้ชมดูนะโอ้โหหนังของเขานี่เดิมๆนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดผมยังผมไม่อยากจะให้คุณผู้ชมไปทำอะไรกับหนังของเขาจริงๆนะนอกจากว่าเคลือบแว็กซี่ให้มันเงาฉ่ำแบบนี้นะ
ครับ ใช่ ใช่เพื่อให้อายุหนังมันยาวมากยิ่งขึ้นขึ้นมาอีกครับผม
ใช่คุณผู้ชมฮะเบาะนั่งนะตามมาที่พนักพิงคุณเห็นไหมคือทุกอย่างของเขาเนี่ยสมบูรณ์สวยมาก
มาก
สวยมากนะหัวหมูหัวหมอนนะฮะโอ้โหพี่ก๊อฟอยากจะให้ดูข้างหลังนิดนึงดูพรมของเขาดิ ดิดูดิ ผมขออนุญาตนะนิดนึงฮะอ่า
เนี่ยสีน้ำเงินสวยๆนะครับเป็นข้างหลังเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะ
ใช่ครับนี่เปิดนะเก็บใส่ของได้ด้วยทั้งซ้ายและขวานะคุณผู้ชม ก็
ไม่เห็นไม่เห็นหัวหมอนมันบังอยู่
เห็นไหม อ่ะหัวหมอนมันบังใช่ไหมฮะอ่ะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวให้ดูตอนรีวิวในรถนะคุณผู้ชมมาลองดูก่อนดูสภาพเบาะกันด้วยสวยขนาดไหนอ่ะ
ครับ
แล้วก็เขามีที่เท้าแขนที่ผมขาดไม่ได้จริงๆนี่
<laughs> ของมันต้องมีจริง
คือแล้วนั่งสบายแล้วเท้าแขนนะคุณดูดิ
ๆครับ
ผมแทบจะหลับไปกับมันได้เลยสบายๆแบบนี้
ใช่ คืออยากให้พี่ก๊อฟมองข้างบนอีกอย่างนึงด้วยนะ คือผ้าหลังคาอย่างเงี้ย
อืม
มันคือจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่ทำความสะอาดยากนะแต่คันนี้ขาวสะอาดมาก
อ่าครับผม ครับผม
ใหม่มาก
ดูดิ
โหสวยแบบมองแล้วมันสะอาดตา
โอ้ครบ ครบจริงๆ
ใช่
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในเจ้า W หนึ่งสองหก สามร้อย เอส อี แอล ตัวยาว
ครับ
ลูกรัก <laughs> ต้องไปก่อนนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนคนเราบางทีต้องต้องแพ้มนุษย์เมียนะครับ คุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่เชื่อว่าคันนี้เป็นรถผมจริงผมเก็บไว้ใช้จริงเดี๋ยวคุณผู้ชมคนไหนที่ซื้อรถคันนี้นะมาดูเล่มเพราะว่ารถผมทุกคันจะโอนเป็นชื่อตัวเองหมด
ครับ
ต้องมาดูนะครับและผมมีรูปยืนยันด้วยไปไหนมาไหนผมใช้คันนี้ไป
โอนเป็น โอนเป็นชื่อพี่หรือโอนเป็นชื่อเมีย
ทั้งคู่ โถ่เอ้ยจริงๆนะถ้าเกิดผมไม่เก็บโตโยต้าคลาวคันนั้นผมคงต้องเก็บคันนี้ไว้
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
แบ่งกันแบ่งแบ่งกันใช้
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งๆกันไปอ่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนี่ภายในสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปดูนะอันนี้ข้าวเที่ยงผมมะม่วง อ่า ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ภายในสวยจริงๆ
สวยมาก
ผมบอกเลยเก็บเอาไว้มีแต่ราคาขึ้นเพราะว่ารถเนี่ย
อ่ารบกวน
เป็นรถสะสมจริงๆ
รบกวนพี่พี่กอบอ่าตรงด้านหัวพี่กอบอะครับมันจะมีไฟอยู่
อ่ะ
นี่นะผมเปิดจากคนขับนะตรงหัวพี่ตรงกลาง
ไหนวะ เดี๋ยวนะ เออ
นี่นะนี่
ติด
ติดนะบังคับจากคนขับนี่
อ่า ครับ
ใช้ได้ปกติเลยครับผม
แล้วก็แผงด้านหลังนี่นะฮะให้คุณผู้ชมดูยังสวยอยู่เลย
อืมใช่
โห ใจสั่นทุกที อ่ะ ให้ดูด้านหน้าครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ โล่งๆเดี๋ยวขอกดคลิกดาวก่อน
อ้าวคลิกแล้ว โอ้โหเสียงมันได้ผมบอกเลยเสียงมันได้
อืมเสียงมันได้นะเสียงมันนะ
เสียงเนี่ยเหมือนรถเมกันเลยอ่ะ
ใช่
คือ
เหมือนพวก วี แปด อ่ะ
คือใช่คือมันได้เสียงเพราะด้วยและอัตราเร่งเมื่อกี้บอกเลยว่าไม่อืดเลย
อ่า
เออ
กดพูดมาปั๊บเลยครับผม
พี่เบนซ์ครับหลีแอร์หน่อยหนาวครับ
<laughs> คนยังไง
อ่าคือต้องบอกนะรถคันนี้เนี่ยฟิล์มใสอย่างนี้
ใช่
แอร์เย็นได้ขนาดนี้
นะครับ แอร์เย็นมากและคุณผู้ชมแนะนำอย่าไปติดฟิล์ม
น่ะ
รถพวกนี้เนี่ยภายในเราสวย
ใช่ฮะ
ใช่
ต้องโชว์ต้องโชว์
ต้องโชว์หน่อยเออต้องโชว์กันบ้าง
เนี่ย ผมเกือบไปแล้วนะจริงๆผมเกือบสั่งล้อและโหลดแอดไปแล้วนะ
ครับ
โอ้โหดี เมียมันค้านซะก่อน
ก็คือเมื่อกี้บอกเครื่องอ่าอัตราเร่งดีนะเกียร์เปลี่ยนต่อนิ่มๆนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ช่วงล่างอ่ะก็คือนิ่มเลยนิ่มแน่นอนสไตล์
ครับ
S-Class เลยแล้วก็
ครับ
ช่วงล่างเนี่ยถือว่าสมบูรณ์เลยไม่มีก๊อบแก๊บอะไรเลย
อ่า
แล้วก็สิ่งที่ผมก็ยังยืนยันคำพูดเดิมนะจากคลิปที่แล้วที่เคยบอกว่าภายนอกเนี่ยช่างฝีมือเก่งแค่ไหนเขาก็ปะเคาะทำได้หมด
อ่า
แต่ไฮไลท์ของคันนี้แบบที่แบบโคตรไฮไลท์เลยพี่ภายในคันนี้คือภายในอ่ะมัน
ครับ สวยมาก
มันสวยมากอ่ะแล้วคือแบบอย่างพวกช่องแอร์อย่างเงี้ยมันหาแบบ
ใช่ อ่
คือหาให้สมบูรณ์อย่างเงี้ยมันหายากนะ
ทุกอย่างมันสมบูรณ์เลยมันใช้งานได้จริงทุกอย่างฮะ
ใช่ คือที่บอกหายากกว่าภายนอกก็คือภายในทำยังไงให้มันสวยได้ขนาดนี้มันยากบอกเลยยากมาก
คือเราได้รถของรถนักสะสมมาด้วย
ใช่
ใช่
เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นมากอ่ะเพลงเพราะเพลงเพราะอีกหน่อย เนี่ย
ไม่ไม่พี่เบนซ์เอางี้ดีกว่า
ฮะ
ผมขอยืมเงินพี่เบนซ์สักสามแสนเก้าได้ไหมล่ะ เพราะว่าจะเอาไปโปะ
เก็บไว้
บัญชีเมียก่อน ก็ถือว่าเป็นเป็นการถ่ายทำรอบที่สองแล้วเก็บไว้เองรอบที่สอง
จะแบ่งให้คุณผู้ชมไง
เอ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้เสียดายจริงๆพูดตรงๆเลยนะก็เอาเป็นว่าอย่างนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมชอบคุณผู้ชมโทรมาเลยคนที่เคยมาดูรถโทรมาเลย
ครับ
อืม
ผมปล่อยแล้ววันนี้อ่ะ
ไม่
ตัดใจ
ขอบอกอีกอย่างได้ไหมพี่
อ่า
ตอนที่โอนรถคันนี้รอบที่พี่บอกว่าพี่เคยโอนเป็นชื่อพี่แล้วใช่ไหม
ใช่
ผมเป็นคนบอกเลยผมเป็นคนเอาคันนี้ไปโอนให้
และผมมีรูปตรวจโอนในขนส่งด้วย
ใช่แล้ววันที่ผมขับไปโอนขนส่งวันนั้นนะพี่ผมบอกได้เลยผมออกจากร้านเราไปโอนที่ขนส่ง
อืม
วันนั้นผมไปสาย
อืม
รถติดมากคันนี้เข้าเมืองรถติด
อ่า
ติดไปติดกลับขับมารีวิวตอนนี้เครื่องยังนิ่ง
ครับ
น้ำแบบไม่หายขับยังสมบูรณ์ปกติเลย
ก็คือปัญหาความร้อนไม่มี
ใช่จะบอกว่าคันนี้บอกได้เลยใช้ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนเพราะผมแบบไปอยู่กับมันมาทั้งวันแล้วรถติดติดเนี่ยสบายเลยบอกเลยความร้อนไม่มีกระดิกเลยครับ
ก็ง่ายๆว่ารถผมเลือกใช้เองอ่ะคุณผู้ชมก็คิดดูเองแล้วกัน แค้น เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า W หนึ่งสองหก สามร้อย SEL คันนี้
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะรถอยู่กับผมเนี่ยตัวผมเองใช้ไปไม่น่าจะเกินสามร้อยกิโล
ครับ
ก็เกมแล้วเกมเมีย
ครับ
<laughs> ไม่อยากขายถ้าพูดตรงๆนะผมเองไม่อยากขายในใจเลยนะ
ครับ
แต่ทำยังไงได้คุณผู้ชมถ้าเกิดใครเอาอีนางมารร้ายออกไปได้นะบอกผมต้องการออกไปมากอ่ะเข้าเรื่องต่อ
ครับ
คุณผู้ชมครับรถคันนี้คุณผู้ชมลองคิดดูผมเป็นเจ้าของร้านผมตัดสินใจเก็บไว้เอง
อ่า
แสดงว่ารถต้องสวยและมีอะไรถูกไหมครับคุณผู้ชม
ครับ
ราคาที่ผมจะเปิดถ้าคุณผู้ชมบอกว่าแพงผ่านเลยไม่ต้องมาเลื่อนผ่าน
ครับ
ผมมีราคาที่ถูกแสนกว่าบาทมีตากล้องหันหน่อย นะสีฟ้ามี
ครับผม
คันนั้นราคาแสนกว่าบาท
ครับผม
คุณผู้ชมลองมาวัดสภาพกับคันนี้ที่ผมจะขายให้คุณผู้ชม
ครับ
ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทดู
ครับผม
ว่าสภาพมันแตกต่างกันยังไง
ใช่ฮะ
นะครับผมเปิดราคานี้นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
สำหรับลูกค้าสามท่านที่เคยมาแล้วและเห็นรถแล้ว
ครับ
โอนจองได้เลย
ครับผม
สำหรับท่านอื่นที่ยังไม่เห็นรถรบกวนมาลองมาลองขับ
อ่ะใช่มาดู ครับ
มาลองเห็นตัวจริงลองดูได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ